รีวิวหน่อยครับผม
ครับ ครับสำหรับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธครับ ครับก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็นปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรในรุ่น MOD สองศูนย์สองศูนย์ ความยาวลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วครับตัวนี้นะครับตัวความยาวลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วก็คือตัวที่ใช้ในการแข่งขันในวันนี้นะครับครับสำหรับ ปืนชนิดนี้นะครับจะเป็นปืนที่ใช้ปืนต้นแบบลักษณะของสไตล์ เอ อาร์ สิบห้า ก็คือคล้ายๆกับพวก M ตระกูล เอ็ม สิบหก นะครับ เอ อาร์ สิบห้า แล้วก็ มีระบบการทำงานที่ ใช้ระบบ แก๊ส short stroke gas piston นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับของปืน เอ็ม สิบหก ที่ใช้อยู่ในกองทัพเรา ถ้าเป็น เอ็ม สิบหก เนี่ยจะใช้แก๊สในการ operate ปืนให้เพื่อให้ปืนทำงานนะครับ แต่อันนี้ก็จะใช้ใช้การทำงานร่วมกันระหว่าง แก๊สแล้วก็ก้านกระทุ้งที่อยู่ภายในตัวปืนนะครับ ข้อข้อดีของ short stroke gas piston ก็คือเวลาเรา แช่น้ำจุ่มโคลนนะครับหรือว่าอยู่ในสภาวะฝุ่นทรายเนี่ย หลังจากที่เรา อยู่ในสภาวะนั้นหรือว่าจุ่มโคลนจุ่มน้ำจุ่มทรายแล้วเนี่ยจะสามารถ กลับขึ้นมายิงได้ได้ทันที นะครับครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอำนวยความสะดวกผู้ใช้งานก็คือเราทำการออกแบบแล้วก็สร้างนะครับในตัวของ พวกปุ่มปลดบังคับต่างๆนะครับเช่นคันบังคับการยิงก็จะ ทำการ ทำคันบังคับการยิงทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อให้สามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นรวมถึงในตัว ปลดโบนะครับแล้วก็กดปลดซองกระสุนเช่นเดียวกันก็จะทำการ ควบคุมการทำงาน ได้ทั้งสองด้านเช่นเดียวกัน นะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆในความตั้งใจของการ วิจัยและก็สร้างปืนชนิดนี้นะครับ เราต้องการให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ เพราะฉะนั้นในการออกแบบแล้วก็สร้างปืนนะครับเราจะเน้นเรื่องการใช้วัตถุดิบที่มีในระบบอุตสาหกรรมภายในประเทศเพราะว่าเราต้องการความมั่นคงว่าจะมีวัตถุดิบ ให้เราสามารถผลิตชิ้นส่วนแล้วก็อาวุธได้ตลอด นะ มันจะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต่อเมื่อในระบบอุตสาหกรรม มีการใช้วัตถุดิบชนิดนี้อยู่เราก็จะสามารถผลิตปืนได้ต่อเนื่องนะครับไม่จำกัด ครับ ครับสำหรับปืน MOD สองศูนย์สองศูนย์ นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกรุ่นนี้ก็คือความยาวลำกล้อง ยี่สิบ นิ้ว รุ่นที่สองก็คือ MOD สองศูนย์สองศูนย์ ความยาวลำกล้อง สิบสี่จุดห้า นิ้ววันนี้ไม่ได้มาโชว์บน แท่นนะครับ ก็จะมีระบบการทำงานเหมือนกันแต่ว่ามีความยาวลำกล้องสั้นเข้ามา ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ เป็นปืน MOD สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกัน แต่มีความยาวลำกล้อง สิบจุดห้า นิ้ว ทั้ง สิบสี่จุดห้า แล้วก็ สิบจุดห้า นิ้วเนี่ย เอาไว้สำหรับการปฏิบัติการที่ต้องการความคล่องตัวสูง อย่างเช่น การปฏิบัติการในพื้นที่แคบๆนะครับ รวมถึงการการขึ้นไป เดินทางไปกับยานพาหนะ เช่นรถลำเลียงพล เพราะว่ามันมีพื้นที่แคบนะครับ เราต้องใช้อาวุธที่มีความ คล่องตัวนะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ นอกจากหลังจากที่เราทำการวิจัยนะครับ แล้วก็เข้าสู่สายการผลิตได้ในส่วนของ ห้าจุดห้าหก แล้วนะครับ เราก็ทำการวิจัยในส่วนของ ปืนเล็กขนาด เก้า มิลลิเมตรนะครับ เป็นปืนเล็กที่ใช้กระสุนขนาดปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตรนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ครับตัวนี้จะมีระบบการทำงานเป็นระบบ direct blowback ครับความยาว ในการวิจัยนะครับ จะมี อยู่สองรุ่นด้วยกันก็คือ นินเก้าที่มีความยาวลำกล้อง แปดจุดห้า นิ้ว กับนินเก้าที่มีความยาวลำกล้อง สิบจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ปืนนี้ได้ปืนทั้งสองรุ่นนะครับ ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วก็เข้าสู่สายการผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ ห้าจุดห้าหก เนี่ยเราเข้าสู่สายการผลิตแล้ว ปี หกเจ็ดหกแปด รวมจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ กระบอกครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราจะผลิตอีก หนึ่งร้อย กระบอก นะครับ ส่วนของปืนนินเก้านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเราได้ทำการเข้าสู่สายการผลิต แล้วก็ส่งมอบให้กับกรมป่าไม้กรมอุทยานและก็กรมการปกครองนะครับรวม สี่สิบ กระบอกเพื่อทดสอบระบบของการจัดซื้อจัดจ้างระหว่างหน่วยงานภาครัฐด้วยกันนะครับ แล้วเราในปัจจุบันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราก็กำลังผลิตปืนนินเก้าเนี่ยครับเป็นนินเก้าตัวนี้นะครับ ให้กับกรมป่าไม้กรมอุทยานรวม แปดร้อยสามสิบห้า กระบอก ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตครับ ครับ ผลงานถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานวิจัยนะครับที่เราเพิ่งวิจัยจบไปในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็เข้ารับรองมาตรฐานของกระทรวงกลาโหมไปเมื่อปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นปืนพก ขนาด เก้า มิลลิเมตรครับ จะใช้ระบบการยิงแบบ strike fire นะครับก็คือระบบเข็มพุ่ง เราจะเห็นรูปทรงนะครับจะคล้ายกับ ปืน glock นะครับมีระบบการทำงานเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวตัว frame เดิมเนี่ยของ glock อาจจะเป็นเป็นโพลิเมอร์ของเราก็จะใช้ในส่วนของอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ซึ่งเป็น military spec ในการทำตัว ตัวชิ้นส่วนในส่วนของโครงนะครับ แต่ระบบการยิงชิ้นส่วนกลไกข้างใน มีระบบการทำงานแบบเดียวกัน นะครับ ครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น เป็นปืนพกขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับหรือจุดสี่ห้านะครับตัวนี้เราใช้ โค้เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับเป็นต้นแบบนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถ ใช้ในการอันนี้ในสองทั้งสองรุ่นเลยแล้วกันนะครับทั้ง เก้า มิลลิเมตรทั้ง สิบเอ็ด มิลลิเมตรเราสามารถใช้ชิ้นส่วน ทดแทนกับปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ปืน glock ที่มีอยู่ในกองทัพ คือเราได้ทั้งปืนที่สามารถผลิตได้ทั้งกระบอกรวมถึงชิ้นส่วนอะไหล่ที่เราสามารถผลิตและก็ support ให้กับกองทัพได้ ครับ
มีโอกาสที่พลเรือนจะเป็นเจ้าของได้ไหมครับหรือว่าปืนพก
ครับ ในอนาคตนี้อาจจะในอนาคตอาจจะมีครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในส่วนของหน่วยงานราชการยังไม่สามารถขายในรูปแบบของเชิงพาณิชย์ได้จะต้องผ่านหน่วยงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าก็จะติดและลักษณะของกฎหมาย บางมาตรานะครับที่เราจะยังสามารถขายในรูปแบบของพลเรือนไม่ได้แต่ทางนี้ก็คือ ในทีมทางผู้บริหารนะครับก็มีการปรึกษานะครับแล้วก็หาทางออกทางแก้ไขร่วมกันเพื่อให้ปืนนี้สามารถ ขายออกไป ในลักษณะของเชิงพาณิชย์ได้ครับ